วันนี้เรามีตัวที่ขายดีมากๆ สไตล์ touring ของค่าย Kawasaki นะครับ เป็น Versys650 ปี 2017 รถมือเดียว ยางเพิ่งเปลี่ยนเลย Rosso 2
ดอกเต็มๆ
คันนี้ใครได้ไปผมบอกคุ้มจริงๆ แล้วผมเปิดราคาเร้าใจจริงๆปี๊บ K2 นะครับเขาซื้อมาเขายังไม่เคยใส่เลย
อือฮึ
ผมจัดให้ในราคาเร้าใจเลย 185,000 บาท เครดิตดีออกรถจบแค่ 2,400 บาท
ปี 2016 แน่น ๆ เลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมที่นี่ร้าน Kris Bigbike นะครับผมร้านเราตั้งอยู่ที่รามอินทรา 40 ปากซอยแยก 7 วันนี้เรามีตัวที่ขายดีมากๆ สไตล์ touring ของค่าย Kawasaki นะครับ เป็น Versys650 ปี 2017 รถมือเดียว สภาพโคตรสวยเลยใช่ไหมพี่เฉพี่เฉมาดูใกล้ๆเลย สีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับผม รับประกันไม่มีอุบัติเหตุ1,000,000%พี่เฉลองดูstopper อะ
ฝั่งนี้พี่
ทางไหน
ต้องหันฝั่งนี้
ตรงนี้โอเค เดิมๆนะครับผมไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับ ไม่มีรอยเชื่อม
เห็นไหมนะ นี่เห็นอยู่
รถล้มรถชนเราไม่เอามาขายจริงๆนะครับผม ดิสเบรกนะครับปึ๊กเลยพี่เฉยดูดิรถดูแลดีคันนี้เข้าศูนย์ service ตลอด book service ครบ กุญแจ2ดอก โอเค
อืม
นี่ครับเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์ลอกได้นะครับผม crash bar ไม่มีรอยเลย เครื่องใสๆรถคันนี้แทบไม่ต้องล้างใช่ไหมพี่เฉย
ใช่พี่
เจ้าของเก่าดูแลโคตรดี นี่สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะฮะ นี่ดูฝาถังนะ
ไม่มีรอยเลย ถัง
มีสะเก็ดตรงนี้หน่อย
ใช่
นิดเดียวไม่น่าเกลียด ใสๆนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบ เนี่ยแล้วคันนี้ใส่ตัวอะไรนะ ตัวทดคลัตช์ใช่ไหม
ตัวทดใช่พี่
ตัวทดคลัตช์บีบคลัตช์โคตรนิ่มอ่ะ เจ้าของเก่าดูแลดีเพราะเขาสายออกทริปเลยเจ้าของเก่าโอเคสปอตไลท์มีให้4ดวงนะครับผม
สี่ดวง
นี่1 2 3 4นะครับผม ไฟหน้าใสๆเลย ชิวแตงนะครับ การ์ดมือทรงอาเซบิตนะครับผม แต่ผมชอบปี๊บคันนี้จริงๆเลย ปี๊บ K2 นะครับ ข้าง ปี๊บข้าง K2 2ใบแล้วก็ปี๊บบน
เพิ่งเอามาใส่พี่
แชท 48 ลิตรเขาซื้อมาเขายังไม่เคยใส่เลย
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่มีที่หิ้วด้วย เปิดได้2ฝั่งนะครับผม นี่ถุงเก็บของยังอยู่ ยังไม่เคยใช้เลยครับปี๊บใครได้คันนี้ไปโคตรคุ้มครับผมบอกตรง โอเค ดูที่เบรกหลังไม่เฉย เต็มๆนะครับผม
ยาง
ยางเพิ่งเปลี่ยนเลยแล้วโซทู
ดอกเต็มๆ
คันนี้ใครได้ไปผมบอกคุ้มจริงๆแล้วผมเปิดราคาเร้าใจจริงๆกรอบป้ายทะเบียนใสๆเลยนะครับผม ปี๊บกล่องหลังแชทนะครับ48 ลิตร
เขามีติดไฟตรงนี้เพิ่มด้วย
มีไฟเบรกให้ด้วย ไฟเบรกกับไฟเลี้ยวใช่ไหมพี่
ใช่พี่
โซ่ RK หมุดทองนะครับ สเตอร์ฟันเต็มๆนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบ เบาะเบอร์ไม่มีขาด ปี๊บนี่ใหม่ๆเลย
ไม่ค่อย
ไม่ต้องถามหารอยคือเขาซื้อมาไม่เคยใส่เลย
ยัง เอามายังห่อถุงอยู่เลย
<laughs> นี่ครับเบาะเบอร์ไม่มีขาด นี่ รถมันสวยจริงๆคันนี้ มีตีนเป็ดให้ด้วย crash bar ไม่มีรอยเลยครับ ด้านนี้ก็ไม่มีรอยเลยเครื่องนี่ใสๆเลย
ตัปเปอร์พี่
อัปเปอร์เรางัดดูฝั่งนู้นแล้วไม่เป็นไรพี่เฉ
โอเค
ดูเลขไมล์ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ให้ดู 1 2ขี่ทางไกลสว่างสว่างนะครับผม เลขไมล์คันนี้ 36,425 โลร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆไม่เคยกรอไมล์นะครับผมแล้วพร้อม service ให้เรียบร้อยแล้วคัดสภาพอย่างดีมาเพื่อคุณลูกค้านะครับผม เราพร้อมรับประกันเครื่องยนต์ให้6 เดือนโอเคพี่จีลองสตาร์ทเลย นี่ครับมีวัดโวลต์ให้ด้วย ไม่ต้องกลัวชาร์จเกิน เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับผม เสียงเดินเบาเนียนๆนะครับผมไม่มีเสียงวาล์วไม่มีเสียงโซ่ราวลิ้นนะฮะ น้ำมันเครื่องใสๆเลย บิดแรงติดมือ <coughs> โอเคถึงทดลองถึงขั้นตอนทดลองการขับขี่นะครับผมเดี๋ยวพี่จีลองขี่ลูกค้าดูหน่อยว่ามันอยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์มากๆแค่ไหนแล้วคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายหรือเปล่าผมบอกเลยนะคันนี้เครดิตดีออกรถจบแค่ 2,400 บาท ไม่ซื้อได้ไงพี่ชีไปลองเลย ทดลองขับขี่เรียบร้อยแล้วครับผมรถอยู่ในสมรรถนะที่สมบูรณ์มากๆนะครับผมพร้อมเดินทางไกลจริงๆนะครับผมลูกค้าออกรถจากผมไปนะครับเอาไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวเลยและอีก 3,000 โลค่อยถ่ายน้ำมันเครื่องอีกทีนะครับผม ผมจัดให้ในราคาเร้าใจเลย 185,000 บาท เครดิตดีออกรถจบแค่ 2,400 บาท ราคาโคตรเร้าใจของแต่งขนาดนี้นะครับผม คุณจะไม่ซื้อได้ไงนะครับผม ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผมแล้วพบกันคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ